Maṅgalāni Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ padakkhiṇe.
ตั้งนะโมถวายพระตั้งพร้อมครับ NAMO tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. NAMO tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. NAMO tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpapyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema.
นะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อย่อเป็น สกร.อำเภอวัดสิงห์นะคะ วันนี้นะคะ ทางท่านผู้อำนวยการนะคะ ก็ได้มีโครงการนะคะ ในเรื่องของโครงการอบรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนะคะ ในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ โดยวันนี้ก็มีทางคณะคุณครูนะคะ ได้มาร่วมทำบุญนะคะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมคุณ วัดวังหมันนะคะ ตำบลวังหมันแห่งนี้นะคะ ค่ะ ก็ต้อง เรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ในส่วนมากที่เราเห็นกันก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณลุงคุณป้านะคะ ก็มันเป็นการส่งเสริมให้ลูกหลานนะคะ ได้มาเข้าวัดทำบุญกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นช่วงวันหยุดนะคะ อาจจะมีการมา ไม่ทราบว่าที่แห่งนี้มีการนั่งสมาธิอะไรกันบ้างไหมคะ มีไหมคะ ยังไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวทาง สกร.อำเภอวัดสิงห์ค่ะ ก็จะไปเหมือนไปประชุมกันในเรื่องของการว่าเราจะวางแผนยังไงที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษานะคะ มาทำกิจกรรมนะคะ อาจจะเป็นการพานักเรียนนักศึกษานะคะ มาเข้าวัดทำบุญ มานั่งสมาธิ มาฟังธรรมกับทางพระอาจารย์นะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชาวตำบลวังหมันนะคะ ที่มาร่วมทำบุญกันนะคะ ซึ่งก็เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่วันนี้นะคะ เราก็มาทำบุญกันนะคะ
สอง สาม สอง